อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมูจะไปคลินิกค่ะคลินิกที่หมูจะไปวันนี้มันเกี่ยวกับคลินิกแพทย์ผิวหนังนะคะก็จะไปเกี่ยวกับการจี้ไฝออกนะคะเพื่อนๆสังเกตดูดีๆว่าหน้าหมูจะมีไฝค่อนข้างเยอะนะดูตรงมีตรงหน้าผากหนึ่งตรงมุมปากสองโหนกแก้มสามคางสี่แล้วตรงลำคอห้าหกยังไม่รวมตรงข้อมืออีกนะคะเจ็ดเนี่ยหมูได้ทำการ inbox ไปถามทางคลินิกแล้วนะคะว่าเอ่อถ้าทำการจี้ไฝเนี่ยประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ทางคลินิกเขาแจ้งว่าเป็นราคาเหมานะคะจะอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งแต่หมูคิดว่าน่าจะเกินพันเพราะว่าหมูอาจจะทำมากกว่าที่ส่งภาพประเมินไปให้เขาดูนะคะวันนี้ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ทุกคนหมูมาถึงคลินิกแล้วนะคะพอมาถึงคลินิกเนี่ยเขาจะให้เราไปล้างหน้าทำความสะอาดก่อนนะคะก็ใช้โฟมล้างหน้าของทางคลินิกนะคะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเข้าพบคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
วันนี้ค่ะวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรเอ่ย
ก็คือจากจะมาจี้ไฝค่ะคุณหมอที่หน้าของหนูก็จะมีตามนี้เลยค่ะ
อืม อืม
มีบนหน้าผากมีโหนกแก้มแล้วก็ช่วงลำคอมีตรงคางด้วยค่ะคุณหมอ
ค่ะของน้องเหมือนมันเป็นไฝนะซะส่วนใหญ่ส่วนจะมีเม็ดนี้เม็ดเดียวแหละที่เป็นขี้แมงวันที่นี่ผสมผสานค่ะเป็น
ค่ะ
ซี โอ ทู ด้วยกับเครื่องจี้ด้วยนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าไฝเม็ดใหญ่ๆมันต้องใช้เครื่องจี้มันก็จะออกได้ดีกว่า
อย่างถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องฉีดยาชาไหมคะเพราะมันค่อนข้างใหญ่
อืม อืม ใช่ใช่เพราะไม่งั้นตอนทำเราจะทนไม่ไหวมันเจ็บ
อย่างหน้าหนูนี่ตรงตรงไหนบ้างที่ต้องฉีดยาชาค่ะ
เพราะ เม็ดนี้เม็ดนี้
อืม
เม็ดนี้ข้างบนก็ทาได้
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆคืออยากจะบอกว่าไฝเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้ใช่ไหมคะคุณหมอใช่แต่ว่าเพื่อความสวยของเราเราทนได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ถ้าหน้าเราเกลี้ยงๆเงี้ยเราก็จะแบบดูดี
ใช่แล้วมันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราเองด้วย
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทายาชากันก่อนนะ จะได้ไม่เจ็บ ตอนทำ ตอนนี้ถ้าทายาชาเราก็จะให้น้องนั่งรอประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ พอชาแล้วก็ จะได้ทำไม่ต้องฉีดยาชา เพราะไม่งั้นต้องฉีดทั้งหมดไม่ไหว คนไข้จะทนไม่ไหว ขั้นแรกเราก็จะลบยาชาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฉีดยาชา ตอนนี้จะเจ็บนิดนึง ต้องอดทนหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้น้องก็จะชาแล้ว นี่มันก็จะออกไปประมาณหนึ่งแล้วค่ะ มันจะมีเลือดนิดนึง
อืมมันหายออกหมดจริงๆอ่ะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆตอนที่คุณหมอเขาฉีดยาชาไม่เจ็บนะ แต่ว่าภายใต้ผ้าสีเขียวนั้นอะเราสงสัยมากว่าคุณหมอทำอะไร แต่ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย อันนี้เราพูดจริงๆ ออกหมดจริงๆอ่ะเฮ้ยโอเคมากอะค่ะ คุณหมอคะหนูสอบถามนิดนึงเครื่องที่ใช้วันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรล่ะคะ
ค่ะ เรียกว่าเครื่องเอลแมนนะคะ มันเป็นเครื่องจี้ไฟฟ้าเหมาะสำหรับไฝค่ะ
โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ประสบการณ์ที่รักษามาค่ะคนไข้มีกลับมาทำซ้ำไหมคะ
อืม
หรือว่าส่วนมากจะประมาณไหนคะ
ส่วนใหญ่จะครั้งเดียวค่ะ แต่ว่ากลับมาทำซ้ำก็มีบ้าง ถ้าเกิดว่าเม็ดนั้นมันมันใหญ่
อ๋อยังมีเหมือนยังมีเชื้ออยู่อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ดำมากอะไรเงี้ย คนไข้ชอบใช้คำว่ามีรากไฝมีราก
อ๋ออ๋อใช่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 ไฟมีราก
ใช่ ที่จริงก็คือมันมีเม็ดสีเยอะนั่นเอง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ทำซ้ำอีกหนึ่งถึงสองครั้งก็ก็โอเคแล้ว
โอเคเดี๋ยวยังไงถ้าหมูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันดีกว่าอีกทีหนึ่งโอเคนะ ทุกคนเสร็จแล้วว่าเดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ จากที่หมู inbox ไปอ่ะแค่ประมาณสี่จุดก็คือหน้าผาก ตรงนี้มุมปากคางแล้วก็โหนกแก้มใช่ไหมแต่ว่าพอมาถึงจริงๆหมูทำเยอะกว่านั้นเว้ยมีเพิ่มมาอีกตรงคอตรงคอนี่ก็ไปเท่าไหร่แล้วสามจุดนั่นนี่นะคะข้อมืออยากจะบอกว่าตอนทำนะไม่เจ็บเลยแล้วพอคุณหมอลงเครื่องเข้าไปอ่ะไม่เจ็บเลยนะคะแล้วอาการที่ว่าพอตอนที่เครื่องมันโดนอยู่บนหน้าใช่ไหมมันเหมือนแบบเข็มเราสะกิดสะกิดสะกิดแค่นั้นอะอาการแบบทนได้หมดเลยนะมันไม่ได้เจ็บโดดอะไรขนาดนั้นนะคุณหมออะมือเบามากในการทำในครั้งนี้นะคะแม้กระทั่งตอนฉีดยาชา ที่เจ็บที่สุดอะคือแค่ข้อมือนะแต่ตรงนั้นไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบาจริงๆนะคะแล้วตอนทำก็คือไม่เจ็บเหมือนกันนะคะเครื่องที่คุณหมอใช้นี่คือดีมากๆเลยนะคะสมกับที่ทางคลินิกเขาเคลมเลยนะคะว่าเครื่องนี้จะไม่เจ็บนะคะและเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับในการจี้ไฝโดยเฉพาะเลยนะคะต้องมาแล้วแหละใครมีปัญหาเหมือนเรานะ ดูสิ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นวันที่สองแล้วนะคะที่หมูได้ไปจี้ไฝมานะคะหมูนะคะได้ติดเอ่อพลาสเตอร์กันน้ำแปะไป ตามจุดต่างๆนะคะเพราะหมูคิดว่าแผลที่หมูมีเนี่ยแผลมันค่อนข้างใหญ่อะค่ะเลยคิดว่าถ้าเป็นสกอตเทปที่ได้จากคลินิกคงจะไม่เพียงพอก็เลย ใช้เป็นพลาสเตอร์กันน้ำเลยจะดีกว่าเพราะหมูเองก็อาบน้ำสระผมจะได้สะดวกหมูด้วยเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้วันที่สามเดี๋ยวเรามาดูแผลกันอีกทีนึงนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวหมูจะแกะแผลให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ นี่แผลมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ ถ้าจะไปอาบน้ำเนี่ยหมูจะทำความสะอาดแผลเรียบร้อยแล้วก็จะติดเอ่อพลาสเตอร์กันน้ำนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แบบนี้อันนี้นะ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นพลาสเตอร์กันน้ำปะ คือหมูจะทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อยแล้วติดพลาสเตอร์กันน้ำนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ และหลังจากนั้นนะคะแกะพลาสเตอร์กันน้ำออกแล้วก็จะติดพลาสเตอร์แบบนี้ค่ะแบบแบบนี้ค่ะ คือติดพลาสเตอร์กันน้ำเพื่อกันน้ำเวลาอาบน้ำแค่นั้นเองนะคะทำอย่างนี้เช้าเย็นค่ะ หมูจะแนะนำวิธีทำความสะอาดแผลกันนะคะ หมูแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือนะคะ ในการทำความสะอาดแผลค่ะ จริงๆคุณหมอห้ามโดนน้ำเนาะ แต่คือที่เหตุผลที่เขาไม่ให้โดนน้ำเนี่ยเพราะเขากลัวจะมีสารเคมีปนเปื้อนมากับน้ำต่อให้เป็นน้ำสะอาดนะคะ แต่เนี้ยเราเป็นน้ำเกลือเนาะ ก็หมูจำได้ว่าตอนที่หมูอะ เอ่อผ่าตัดอะเขาก็น่าจะใช้น้ำเกลือนี่แหละในการล้างแผลเพราะมันไม่แสบเลย หมูก็เช็ดไปทั่วหน้าไปเลยอะค่ะ ใช้เบตาดีนนะคะ ที่ได้มาจากคลินิกอะค่ะ ก็เติมไปเลยตามนี้ นี่ ทุกคนนี่คือแผลวันที่ห้านะคะ เดี๋ยวหมูให้ดูใกล้ๆ ที่เห็นรอยแดงๆเนี่ย อันเนี้ยหมูโดนพลาสเตอร์กัดนะ เออ มันก็จะแดงๆนิดนึง นี่วันนี้ก็ครบเจ็ดวันของแผลที่หมูไปจี้ไฝมานะคะ เดี๋ยวหมูจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าแผลตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นี่นะคะนี่ตรงมุมปาก ตรงนี้ใต้คางนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ และตรงนี้จะสังเกตได้ว่าตรงหน้าผากเนี่ยของหมูรู้สึกว่าจะยุบเร็วที่สุดแล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงโหนกแก้ม ตรงคอจะค่อนข้างหายช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นแผลค่อนข้างใหญ่ แล้วนี่ก็จะโดนรอยพลาสเตอร์กัดด้วยนะ แต่ว่าอันเล็กๆสองอันนี้นี่นะตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเล็กๆสองอันเนี้ย อันนี้เหมือนจะยุบไปแล้วนะ เนี่ยเวลาทายาก็จะไม่ไม่แสบนะคะ อันนี้จะเนี่ยเป็นรอยพลาสเตอร์กัดนะคะ ได้แผลมาเพิ่มซะงั้นงงเลย เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเริ่มเอ่อใช้สกินแคร์และแล้วก็เดี๋ยวทายาเขาเรียกกันแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงหมู่จะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหลังจากแผลหายสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหมูจะมารีวิวอีกทีนะคะว่าคลินิกที่หมูไปทำเนี่ยเป็นยังไงโอเคไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวหมูจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ครบสิบสี่วันแล้วนะคะ ที่หมูได้ไปเอาไฝออกมานะคะ สังเกตได้ว่าแผลที่มีรอยแดงนะคะ ตอนนี้นะคะค่อนข้างยุบลงไปเยอะเลยเลยนะคะ แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นแผลเลย เดี๋ยวหมูจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผลตรงมุมปากนะคะ เห็นไหมเอ่ย อืมขออนุญาตซูมหน่อย อืมนี่นะคะ ตอนนี้คือหมูยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ลงแค่สกินแคร์อย่างเดียวแล้วก็ครีมกันแดดค่ะ แล้วตอนนี้จะเป็นส่วนตรงคอค่ะ ตอนนี้ตรงคาง คอจะมีอยู่สองเม็ดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดเล็กด้วย แต่ตรงเม็ดเล็กเนี่ยคือหายไปหมดแล้ว แทบจะไม่ไม่มีทิ้งรอยแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นรอยพลาสเตอร์กันนะคะ นี้ได้ของแถมมานะคะ พลาสเตอร์กันน้ำกัดนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นหน้าผากตรงนี้ คือเพื่อนๆน่ะดูในกล้องแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ตรงโหนกแก้มตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่รอยแดงแบบแดงอ่อนๆจางๆแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถรักษากันต่อได้โดยการทายาเอ่อลดรอยแผลเป็นเนาะ ส่วนยาลดรอยแผลเป็นที่หมูใช้อยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าหมูภูมิใจมากและอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ SKARGEL ค่ะ เห็นจากสภาพคือมันเยินมากหมูใช้แบบทุกวันนะคะ ตอนแรกอะหมูใช้อีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้ไม่ขอเอ่ยถึงแล้วกันเนาะ คือใช้ตอนแผลที่ว่าเพิ่งแบบว่าผ่านไปห้าวัน รู้สึกว่ามันยุบค่อนข้างช้ามากอะไรเงี้ย หมูก็เลยเปลี่ยนแบรนด์มาเป็นตัวนี้ตัว SKARGEL แล้วหมูโบกไปคืนนึงเห็นว่าเฮ้ยมันยุบเร็ว คราวนี้หมูเลยจัดการแบบว่าใช้ทุกวันไปทำงานนะคะ ก็จะโบกทาวนๆๆๆๆๆอยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะหมูอยากให้แผลหายเร็วๆ หมูอยากแต่งหน้าเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และผลที่ออกมานะคะ หลังจากที่หมูใช้หมูใช้ตั้งแต่วันจันทร์ วันนี้วันเสาร์แล้วคือทั้งหมดเจ็ดวันนะแผลมันยุบค่อนข้างเร็วเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ หมูจะมาอัปเดตให้ฟังว่าผลจากการไปทำการจี้ไฝที่คลินิกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่หมูจะเข้าไปที่คลินิกเนี่ยหมูได้ search หาข้อมูลก่อนแล้วแหละที่ Google เนาะ แต่ที่มันเด้งมาเนี่ยก็จะเป็นที่คลินิกลาดพร้าวเลย แล้วก็เข้าไปดูคือหน้าเพจของคลินิกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับการจี้ไฝจี้กระติ่งเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเคสแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ และเคสใหญ่กว่าหมูก็ค่อนข้างเยอะนะ หมูเลยให้ความเชื่อมั่นเลยอยากจะไปลองจี้ไฝกับที่นี่ดูเลยส่งภาพ inbox ไปถามนะคะว่าเนี่ยบนใบหน้าหมูหมูจะมีอยู่ประมาณสี่จุดก็คือตรงนี้ตรงนี้แล้วก็คางแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมหมูส่งไปแค่ช่วงหน้าก่อนนะเขาตีราคามาให้เป็นราคาเหมา หนึ่งพัน บาท เพราะว่าเม็ดค่อนข้างเล็ก แต่ว่าพอไปจริงๆอ่ะหมูทำค่อนข้างเยอะอย่างที่ต้นคลิปที่หมูได้บอกไปนะหมูทำไปยันคออย่างเงี้ยแล้วคุณหมอใจดีมากเลยนะเก็บไอ้เม็ดเล็กๆข้างๆอย่างเงี้ยเม็ดอันเนี้ยสองอันนะเก็บไปให้ด้วย ในราคาทั้งหมดอ่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหมูอยากจะบอกว่าในราคาเนี้ยถ้าเทียบกับการจี้ไฝในคลินิกใหญ่ๆหมูว่ามันไม่พออยู่แล้วอะแล้วเครื่องที่ใช้อะมันเป็นเครื่องเฉพาะทางด้วยหมูเลยอยากแนะนำเพื่อนๆใครที่มีปัญหาแบบว่าไฝค่อนข้างเยอะอะแนะนำว่าให้เป็นที่นี่เลยค่ะคลินิกลาดพร้าวนะคะอยู่ที่ลาดพร้าวซอยสามสิบห้านะคะคุณหมอที่รักษาหมูนะคะชื่อคุณหมอรมณีค่ะโรจน์รัตนวานิชชื่อเล่นชื่อคุณหมอกิฟต์นะคะคุณหมอค่อนข้างใจดีนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับด้านโรคผิวหนังนะคะหมูจะสังเกตว่าที่คลินิกเนี่ยจะมีคนเข้ามารับการรักษาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และก็บริเวณโดยรอบของคลินิกนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะคะ ดูปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลได้นะคะใน Google สามารถ search ได้เลยว่าคลินิกลาดพร้าวซอยสามสิบห้าค่ะ เดี๋ยวหมูนะคะจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ในกล่อง description ให้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูติดตามผลงานของคุณหมอได้เลยนะคะ หมูการันตีเลยนะคะว่าคลินิกที่นี่สะอาดแล้วก็ปลอดภัย คุณหมอใจดีแล้วก็พนักงานบริการดีมากๆเลยค่ะจบไปแล้วนะคะกับข้อมูลที่หมูได้เอามาฝากให้เพื่อนๆในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชื่นชอบในคลิปนี้นะคะหมูฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมูด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมูด้วยนะคะ หมูจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้หมูไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ